สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Airsoft How To กับผมเทพซุปนะครับ ในวันนี้ก็มีการ improvement หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ก็จะมารีวิวอะไรที่ผมไม่ได้รีวิวมาสักพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ อยู่ในหมวดหมู่ของ mre นั่นเอง แต่ว่าถ้าเรารีวิว mre เนี่ย มันก็จะไม่เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของเริ่มเข้าใกล้ของหน้าหนาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันก่อนก็ ยี่สิบเอ็ด องศาถือว่าหนาวมาก ๆ ก็เลยอยากจะมารีวิวอาหารที่เป็นอีกขั้นหนึ่งของ mre นะครับ นั่นก็คือ mcw นะครับผม ซึ่ง mcw เนี่ยย่อมาจาก Mild Cold Weather นะครับ จะเอาไว้กินในช่วงที่เป็นสงครามหน้าหนาว หรือว่าจะเป็น Arctic Warfare พื้นที่ที่มีหิมะ หรือว่าหนาวมากๆติดลบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็น mre ส่วนใหญ่ครับ มันจะมีความเป็นของเหลว แล้วมันจะพร้อมทานได้เลย เพราะฉะนั้นพอมันโดนความเย็นเนี่ยของเหลวมันก็จะแข็งตัว แล้วพอเราเอาไปใส่ซองอุ่นเนี่ยมันก็จะไม่ช่วยอะไรมาก เราก็ต้องเอาไปต้มน้ำอยู่ดี แทนที่จะเอาไปต้มน้ำเนี่ยเขาเลยเปลี่ยนให้เป็นเมนูที่เป็น freeze dry นะครับ ก็เหมือนมาม่าแหละครับ พอเราเติมน้ำร้อนเข้าไปเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมาสภาพอากาศหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะมีการ burn แคลอรี่ที่มากขึ้นสูงขึ้น เพราะฉะนั้น mcw เนี่ยก็จะมีแคลอรี่ที่มากขึ้นด้วย ผมก็จะพยายามไม่กินเยอะมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้ากินเยอะเนี่ยเดี๋ยวเป็นเหมือน อี พี ก่อนๆ ก็คือตัวเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะกินเนี่ยก็แนะนำว่าจวนตัวจริงๆ หรือถ้าอยากเอามาลองก็ได้เช่นกันนะครับ แต่บอกก่อนว่าเมนูนี้เนี่ยหายากมากไม่ได้หาง่ายเลย แล้วก็ราคาแพงกว่า mre ปกติด้วย แต่ยังไงก็ตามวันนี้เราอยู่กับเมนูที่มีชื่อว่า Chicken and Rice ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าเมนูนี้เนี่ยหน้าตาของมันจะเป็นอย่างไร เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเมนูที่ ห้า นะครับ Chicken and Rice นะครับ เอาจริงๆบอกตรงมันเหมือนกับข้าวต้มไก่มากกว่า ซึ่งเราก็จะมี main dish นะครับ มีขนมปัง มี pretzel แล้วก็มีเอ่อ energy bar นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมตัวเมนูหลักกันก่อน มาลองดู ไม่ต้องปรุงครับ ไม่ต้องปรุง ว้าว ไม่แย่นะ นี่ผมจะกินอันนี้คำหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะลอง pretzel ตามด้วยนะครับ pretzel cheddar ครับ อืม เฮ้ย คุณผู้ชม มันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ ผมจะลองอะไรที่มันประหลาดประหลาดหน่อย เราเคยกินกับ mre มาเยอะแล้วครับ เพราะงั้นการ mix and match แบบนี้ครับทำให้อาหารมีรสชาติและดีขึ้นครับนี่กินตามถูกแล้ว <laughs> อย่าทำอย่างนี้ ไม่ work อ่าต่อไปเดี๋ยวมาลองขนมปังกันหน่อยครับ ขนมปังเป็น French toast นะครับ ผมจะแบ่งแค่นี้ ขอดมก่อน อุ้ยมี cinnamon ด้วย ลองครับ อืม นุ่ม อาจจะเป็นเพราะว่าครั้งนี้เราปรุงกันแบบมืออาชีพด้วย ถามว่ากินกับข้าวได้ไหม ผมว่าจริงๆมันเอามันก็เอาไปกินกับข้าวด้วยได้แหละ แต่ว่าผมว่ามันหวานไปหน่อย มันติดหวาน มันติด cinnamon มาด้วย ไม่รู้สิ เราไม่รู้ ทหารเขาก็กินกันอย่างเงี้ยแหละครับ ลองดู เฉยๆ มันตีกับ cinnamon ต่อไปผมจะปรุงครับ อันนี้เป็นเกลือนะครับ มีเกลือพริกไทย ใส่เกลือเข้าไปนิดนึง พริกไทย yeah ผมจะลองแค่เกลือกับพริกไทยก่อน เพราะเดี๋ยวใส่โทบาสโกเข้าไปเดี๋ยวรู้เรื่องเลย อืม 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 นั่นแหละ โทบาสโกครับ คือใส่เข้าไปนะครับ พริกไทยกับเกลือเข้าไปมันช่วย boost รสชาติได้นะครับ เอาจริงนะสีโทบาสโกคือแบบไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่สีมันขุ่นๆหน่อย แต่จริงๆกินได้ครับกินได้ มันเหมือนข้าวต้มใส่น้ำส้มสายชูครับ แล้วก็เกลือพริกไทย ถามว่าดีไหม ไม่แย่ ไม่แย่ อืม โอเค อันนี้ก็เป็นเมนูครับ เดี๋ยวขอลอง Energy Bar อีก จริงๆ Energy Bar ผมกินมาเยอะแล้วเดี๋ยวจะกินให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเหมือนซูกัสนะครับ แต่ว่ามันจะมีเหมือนเป็นข้าวพองข้างในด้วย แล้วก็จะมีเนื้อราสเบอร์รี่เข้าไปด้วยนะครับ อร่อย อร่อย เยี่ยม เปรี้ยวๆหวานๆครับ ราสเบอร์รี่ เคี้ยวไปมีความกรุบกรอบของข้าวพองด้วย อืม ไม่แย่นะ ไม่แย่ ในตัวข้าวอะครับคุณผู้ชม มันจะมีข้าว มีไก่ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นพริกนะ แต่เหมือนพริก พริกหวานมากกว่า ในพอชั่นข้าวก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เมดิสถือว่าโอเคนะ ไก่ชิ้น ชิ้นไม่เล็กเกิน ชิ้นมันใหญ่ แต่ไม่ได้ใหญ่แบบใหญ่เบิ้มเหมือนของ mre นะ แต่ถือว่ามันก็ มันก็ใหญ่กว่าปกติอะไรครับ สำหรับพวกที่เป็น เอ่อ freeze dry แล้วก็ให้ไก่มาค่อนข้างเยอะ คุณอยู่ในหิมะ หรืออยู่ในพื้นที่ที่หนาวๆมากๆก็ได้ หนาวแบบหนาวไม่ไหวแล้วอะแล้วคุณได้กินอย่างเงี้ย มันให้ feel เหมือนข้าวต้มไก่อะครับ มี pretzel ที่แบบเค็มๆเพื่อตัดเลี่ยน มี Energy Bar ที่มีความเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็มีขนมปัง French Toast ที่มีกลิ่นหอมของ cinnamon แล้วก็กับข้าวที่มีความหอมแบบเหมือนข้าวต้มอ่ะ คือมันโอเคนะ ซึ่งเมนูนี้เวลาเขาปรุงกันนะครับ ถ้าคุณไม่เอาน้ำร้อนแล้วก็เทลงไปเลย คุณก็เอาในซองนั้นอะเทลงไปในหม้อ แล้วก็เติมน้ำแล้วก็คนๆๆแล้วก็กินอะไรอย่างนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับภารกิจมากกว่านะครับ แต่ผมว่ามันต้องมานั่งปรุงแบบนี้แหละ อร่อย ส่วนในพวกนี้ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นแป้งอะถ้าเป็นขนมปังแบบนี้ผมก็จะเอาทั้งซองจุ่มลงไปแล้วก็ต้มในน้ำด้วย แต่ถ้าเกิดว่า emergency จริงๆ มีแค่น้ำร้อนก็กินได้ แต่ข้าวมันจะแข็งนิดนึง มันจะมีความเขาเรียกว่าเหมือน al dente อะเหมือนของพวกมักกะโรนีหรือว่าพวกพาสต้าต่างๆ ที่มันจะมีความหนึบๆกรุบๆข้างใน แต่ผมเป็นคนชอบกินข้าวนิ่มไง เพราะฉะนั้นผมก็จะต้มให้มันนานหน่อยให้มันนิ่มๆ แต่อย่านานเกินเดี๋ยวมันจะเละแล้วมันจะไปข้าวต้มแบบข้าวต้มจริงๆ แล้วในการ texture แบบอย่างเงี้ยครับแบบเป็นของฝรั่งฝรั่งเงี้ยข้าวแบบอย่างเงี้ยครับแยะๆหน่อย อืมผมชอบ เยี่ยมไปเลย กูดต่อไปมาลองน้ำหนึ่งเดียวของเรานะครับ อันสุดท้ายเป็นช็อกโกแลต hazelnut นะครับ อื้อหือ มันเคลียร์ มันลื่นคอ มันแบบหอม มันเป็นช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตมีกลิ่น hazelnut ด้วย โอเคนะ เมนูนี้โอเค ไป เดี๋ยวเราไปให้คะแนนกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ และนี่ก็เป็นเมนูที่ ห้า นะครับ Chicken and Rice นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ยังไม่ถึงเพดานที่รู้สึกว่าแบบ excellent หรือแบบ recommend หรือดีมากๆ คือที่เราที่ผมเทให้ดูเนี่ย มันยังเหลืออีกนิดหน่อย อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้เทออกมา เพราะฉะนั้นมันเยอะมาก ถ้าเทียบกันแล้วแล้วเราหิวจัดๆเนี่ย แล้วเอามาต้มกินหรือว่าเอามาปรุงกิน ผมว่ามันโอเคเลยนะ ข้าวเนี่ยผมต้มให้มัน ให้มันแบบว่านิ่มๆหน่อย เพราะผมเป็นคนชอบกินข้าวนิ่ม ทีนี้ด้วย portion ต่างๆในเมนูครับ ทุกตัวค่อนข้าง support กันได้นะ เดี๋ยวเปรี้ยวบ้าง เดี๋ยวหวานบ้าง เดี๋ยวเค็มบ้าง แต่ปัญหาคือ main dish เนี่ยแอบติดเค็ม แล้วผมไม่ได้ใส่เกลือเข้าไปเลย เดี๋ยวมาให้คะแนนกันเลยดีกว่า คะแนนที่ผมจะให้กับเมนูตัวนี้นะครับ ผมให้ที่ เจ็ดจุดห้า อืม เจ็ดจุดห้า ผมถือว่า make sense ละ ไม่ได้ดีเกิน แต่ก็ไม่ได้แย่มาก คือมีเก็บไว้ดีไหม ยังเฉยๆ เรื่องนี้อาจจะต้องมาดูกันอีกทีนึงหลังจากที่กินไปยกลังแล้วนะ แต่ถือว่าเป็นเมนูที่ play safe พอสมควร ไม่ได้แย่เกิน อาหารเยอะมาก เพราะฉะนั้น เจ็ดจุดห้า ผมถือว่า ดีมากๆ เอาละครับ และนี่ก็เป็นคลิปรีวิว mcw ของผมนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ คลิปก็จะมีความเร็วขึ้น ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเมนูที่ หก กันใน อี พี หน้านะครับ ท้ายนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และปุ่มกระดิ่งทางด้านข้าง เพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับผม และเรายังมี Super Thanks Super Like เพื่อมา support ให้กับพวกเราด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ แต่หากใครที่อยากจะเป็นแฟนเดนตายของเรา เราก็จะมีในส่วนของ Membership ด้วย เริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ แต่ไม่แน่อนาคตอาจจะมีเปลี่ยนแปลงราคากันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ใครที่อยากเป็น member ก็ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับผม สบายๆ เอาละครับ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ